ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็วันที่ สิบสาม มกราคมเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนนี้สภาพญี่ปุ่นถ้าช่วงเช้ากับกลางคืนก็ติดลบห้าลบหก แล้วช่วงตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงสิบห้านาทีก็อุ่นขึ้นมานิดนึง วันนี้ก็รู้สึกว่าจะอุ่นอุณหภูมิกลางวันก็ประมาณ สิบสาม สิบสี่ องศา อันนี้ภายในภายใน greenhouse เนาะ ภายใน greenhouse วันนี้จะมาเพาะ เมล็ดพันธุ์พริกไว้ ก็จะมีที่เตรียมมาเนาะเมล็ดพันธุ์ก็จะมีจินดาแดง จินดาแดงก็จะมีแบบช่อแบบแบบช่อดอกเนาะแล้วก็ไม่ช่อดอก แล้วก็พริกขี้หนู super hot แล้วก็พริกกะเหรี่ยง แล้วก็พริกขี้หนูสวน เมื่อวานนี้ก็ใส่ดินไว้ในถาดเพาะ ถาดเพาะเรียบร้อย แล้วก็รดน้ำทิ้งไว้ เพื่อให้ความชุ่มชื้นของดินมันสม่ำเสมอกัน เดี๋ยวจะขอกลับกล้องให้มาดูถาดเพาะพริกนิดนึง แล้วก็ดินเนาะ เดี๋ยวจะขอกลับกล้องนิดนึงเนาะ ค่ะ อันนี้เป็นถาดเพาะ ถาดเพาะที่ใช้ประจำเนาะ มันจะเป็นแบบนี้ จะเป็นแบบช่องช่องช่อง เรียกอะไร เป็นช่องรูเต็มถาดนี้เป็นถาดสี่เหลี่ยม แล้วก็จะใส่ดินไว้ ดินเพาะต้นกล้านะ ใช้ดินเพาะต้นกล้า ซื้อที่ร้านมานะ แล้วก็ใส่ ใส่ได้ประมาณนี้ ประมาณนี้ มันจะมีตำแหน่งเนาะ เท่า เท่าที่ดูเนาะ เดี๋ยวจะให้ดู คือญี่ปุ่นมันจะดีหน่อยเวลามันจะมีตำแหน่งเนี่ย ตำแหน่งชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง ชั้นที่สาม ก็ใส่ดินประมาณนี้ เลยนี้มันมา เนาะ พอเสร็จแล้วเราก็โรยเมล็ดพันธุ์เสร็จแล้วเราก็จะกลบดินประมาณนี้ ถ้าใส่ดินนิดเดียวนี้เราเพาะไปจะเป็นเมล็ดพันธุ์ ผักยิ่งคะน้าจะเห็นได้ชัด พวกไอ้กระจ้อนเนี่ย มันจะดินน้อยแต่ทีนี้ก็มันก็จะยืดยืดหาแสง แล้วมันก็ต้นมันก็จะสูงแบบไม่สมดุลกัน อันนี้คือจะใช้ถาดเพาะนี้เนาะ ก็ใช้ดินทางร้านก็เดี๋ยวจะให้ดูถุงดินค่ะ เดี๋ยวให้ดูถุงดิน ถุงดินก็จะใช้ถุงแบบเกรดนี้ เกรดลงมาแบบคุณภาพแบบกลางๆ จะลดลงข้างล่างนิดนึง แต่ว่าเกรดนี้เคยใช้อยู่ไม่มีปัญหา ปีที่แล้วไปใช้อีกเกรดหนึ่ง แต่ปีนี้เจอปัญหาภาวะเศรษฐกิจตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเนาะ อย่างที่เรารู้กันแหละ ของญี่ปุ่นมันจะขึ้นหมด จะเป็นดิน เป็นปุ๋ย เป็น อะไรเขาเรียกอะไร ปุ๋ยน้ำปุ๋ยเม็ดขึ้นหมด ปุ๋ยเม็ดยิ่งยิ่งเห็นได้ชัดเลย ถุงดินนี้ก็ขึ้น ปีที่แล้วซื้อประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบแปด เยน ปีนี้ ประมาณ ห้าร้อย เกือบ หกร้อย เยน ขึ้นแพงเหมือนกัน แล้วก็เขาก็จะบอกสรรพคุณการเพาะเพาะเมล็ดพันธุ์ผักตรงนี้ เดี๋ยวเพาะงอกเสร็จแล้วก็คงจะใช้ดินอีกอีกเกรดหนึ่ง ก็จะเป็นเป็นสองส่วน พองอกเสร็จแล้วก็คงใช้ดินตรงนี้อีกอีกส่วนหนึ่ง แล้วก็ใช้อีกดินอีกเกรดหนึ่งก็ดูแบบ ตามชนิดของของอะไรนะของต้นกล้า อย่างกะเพราโหระพานี่ก็จะใช้ดินอีกเกรดหนึ่ง เพราะว่ามันจะอาศัยแบบว่ารากมันจะเดินเร็ว แล้วก็โตเร็ว แต่พวกพริกมะเขือเนี่ย เคยใช้ตัวนี้ไม่มีปัญหา เนี่ยเมื่อวานนี้ก็ใส่ ตะกร้าตะกร้าถาดเพาะไว้แล้วเนาะแล้วก็รดน้ำเหมือนที่ เหมือนที่แนะนำไปเมื่อกี้เนี่ย ค่ะเดี๋ยวให้ดูความชื้นของดินเนาะเห็นไหม รดน้ำทิ้งไว้แล้วก็ จะมาเพาะนี่เห็นไหมเขี่ยให้ดู เนี่ยมันจะไม่แฉะ แล้วก็ไม่แห้งมันจะเสมอกัน อันนี้ใช้หลักการของชาวญี่ปุ่น บางส่วนเขาจะ ให้ดินมันชื้นชื้นอะไรน่ะ เนี่ยเวลาเราปั้นนะมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะไม่แฉะเกินไปมันจะพอดีพอดีเห็นไหม พอดี พอดีเดี๋ยวขอเกลี่ยแป๊บหนึ่งแล้วก็จะเอาเมล็ดพันธุ์มาโรยเลย เอาเอาเมล็ดพันธุ์พริกมาโรย โรยตรงนี้ เกลี่ยเกลี่ยออกให้มันเป็นผงผงนิดนึงมันอาจจะมีเศษไม้มีเศษอะไรแล้วแต่ทางทางร้านที่เขาขายดินทำเนาะ ก็ค่อนข้างจะโอเคไม่ได้ทำดินเองถ้าใครแบบขยันทำดินเองก็ดีนะ ฆ่าเชื้อโดยการตากแห้งอะไรแล้วแต่แล้วก็ผสม อะไรนะปุ๋ย ปุ๋ยคอกใช้ขี้วัวจะดีที่สุด อันไหนที่มันแข็งแข็งขลกเอาออกนี่ออก โอเคเดี๋ยวประมาณนี้ เดี๋ยวจะเอาถาดนี้ออก จะให้ดูถาดนี้ถาดนี้ก็เหมือนกันนะ ลดไว้ความชื้นมันจะสม่ำเสมอ นะ ดินที่เรา จะกบจะกบพอเราโรยเมล็ดพันธุ์เสร็จแล้วเราจะกบเราก็ใช้ดิน ที่มีความชื้นแบบนี้ได้ยิ่งดี แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ถ้าเราไม่เตรียมไว้เมื่อวานนี้ก็เตรียมไว้นะไม่รู้มันจะ อันนั้นปะก็จะมีเตรียมไว้นิดนึง ก็จะมาโรยนี่แบบนี้ แบบนี้ อันนี้เป็นดินสำหรับเพาะเพาะนะญี่ปุ่นมันจะมีดินเพาะดินปลูก นะมันจะมีดินของมันโดยเฉพาะจะเป็นสตรอเบอรี่ เป็นบลูเบอรี่เป็นพวกกล้าไม้ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยพวกต้นผัก ค่อนข้างจะโอเค work เลยแหละ โอเคเดี๋ยวเอานี้ออกไป ค่ะเดี๋ยวจะให้ดูเมล็ดพันธุ์เนาะ อันนี้เป็นพริกขี้หนู super hot เม็ดใหญ่ ซื้อจาก เขาเรียกอะไรทางร้านมาเป็นแบบกระป๋อง แล้วก็เอาออกจากกระป๋องแล้วก็ใส่กล่องนี้ก็ไว้ในตู้เย็น อันนี้เป็นปีที่สองแล้ว อันนี้เป็นแบบซองซองหนึ่งก็มี ร้อยห้าสิบเมล็ดพันธุ์เนี่ยปลูกได้ห้าสิบตารางตารางเมตรเขาก็จะบอกวิธีเพาะง่าย อันนี้เขาเห็นเม็ดพริกไหมเขาจะเคลือบด้วยน้ำยาอะไรไม่รู้กันแมลงกันหนอนอันนี้ก็จะเป็นกะเหรี่ยงเพื่อนให้มาทดลองปลูก กะเหรี่ยงของสายพันธุ์นี้ อันนี้ก็จะเป็นกะเหรี่ยงเหมือนกันเป็นของบริษัทหนึ่งอันนี้ก็โอเคใช้ได้ พันธุ์เวียงพิงหอมเก็บเมล็ดพันธุ์เอง อันนี้ก็จะเป็นพริกขี้หนูสวนของกาญจนบุรี ที่ลงคลิปไปคราวที่แล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพริกจินดาแดงเม็ดโตๆแบบช่อดอกสวยด้วย ปลูกมา สามสี่ ปีก็คัดคัดคัดเลือกสายพันธุ์ที่เราชอบ เพราะว่ามันเป็นพันธุ์แบบ เดี๋ยวก็เม็ดเล็ก เดี๋ยวก็เม็ดใหญ่ เดี๋ยวก็เม็ดอ้วน อันนี้ก็จะเป็นจินดาแดงแบบไม่ช่อดอก ไม่ช่อดอก เม็ดโตๆ จินดาแดงเวลาทำพริกแห้งจะสวยสีแดง เวลาตากนะช่วงนั้นมันเจอปัญหาที่ว่าฝน อากาศไม่ดีก็จะเลือกออก เลือกออก ถ้าใครยังไม่แน่ใจนะว่ามันจะดีหรือไม่ดี คัดออกดีที่สุด เสร็จแล้วก็เอาเม็ดที่มันโอเคเนี่ย เม็ดที่โอเค แล้วก็แกะเมล็ด เสร็จแล้วก็ไปแช่น้ำอุ่น น้ำอุ่นประมาณ สี่สิบ องศา ทิ้ง ทิ้งไว้หนึ่งคืน แล้วก็เอาเมล็ดพันธุ์ออก แล้วก็ให้มันแห้งหมาดๆ เสร็จแล้วก็เอามาโรย โรยใส่กล่องถาดเพาะได้ อันนี้คือจะแยกออก จะแยกออก บางทีที่สวนก็แช่น้ำอุ่นมั่งไม่แช่มั่ง แต่โดยส่วนมากจะไม่ค่อยแช่ ก็คือแกะ แกะออกแล้วก็หว่านลงเลย แล้วก็เอาดินกลบแล้วก็รดน้ำแค่นั้นนะ อันนี้จะแยกของดีของเสียออก นี่อย่างเมล็ดพันธุ์ตรงนี้เราไม่แน่ใจเอาไปแช่ แช่น้ำอุ่นดีที่สุด หรือจะใส่ไอ้น้ำยาที่กันเชื้อรานี่ได้ยิ่งดี นี่ เดี๋ยวจะ จะทยอยเพาะดีกว่า เริ่มจากอันนี้ดีกว่า เดี๋ยวเอาถาดพวกนี้ออก คำเมล็ดพันธุ์พริกขี้หนูสวนซื้อแบบกระป๋องแล้วใส่อย่างนี้ ก็ไม่รู้แบบมันมีกี่เมล็ดเนาะ อย่างซองเนี่ยเราใช้หนึ่งซองก็ร้อยห้าสิบเมล็ดก็พันก็รู้ ก็เอามาชั่งก็ได้ประมาณแปดขีด หนึ่งขีดเท่ากับร้อยห้าสิบเมล็ดพันธุ์ ก็จะเอาแค่ประมาณแปด แปดร้อยเมล็ดพันธุ์ ก็จะหว่านลงตรงนี้ กะประมาณอาจจะ อาจจะบวกลบ สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวก็จะหว่านลงตรงนี้ เป็นเมล็ดพันธุ์แบบว่าซื้อมาค่อนข้างแพงก็ต้องแบบ เอ่อ ดูว่าเออปริมาณนี้เราเพาะไปมันโอเคไหมไม่โอเคไหม เพราะว่าจะไม่ จะไม่เพาะทีเดียวตูม มันจะมีเพาะอยู่ สามสี่ รอบที่กินในสวน อ่า ซุปเปอร์ฮอต ก็พูดง่ายๆก็พริก พริกขี้หนูนะเนาะ พริกขี้หนู บางคนก็เรียกพริกซุปเปอร์ฮอต มันจะง่ายดี เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะเอามาหว่านก่อน แต่ถ้ามันหนาไปก็เอาจะเอาคืน ดูก่อน พื้นที่นี้มัน มันใช้ได้ประมาณกี่ กี่เมล็ดพันธุ์ประมาณนี้ เราจะหว่านหนาๆก็ได้ ดูแล้วก็น่าจะประมาณ สี่ร้อยห้าร้อย เนาะ ได้ประมาณนี้ เดี๋ยว เมล็ดพันธุ์นี่เขาค่อนข้างจะงอกดีด้วย บางทีถ้ามันหนาเยอะก็จะเอาคืน เอาคืนไว้ในกล่อง เดี๋ยวเอาคืนไว้ในกล่อง อืม ก็น่าประมาณสองร้อยสามร้อยเมล็ดเนาะ เอาแค่นี้พอเดี๋ยวจะเอาดินมากบ ถ้ามันหนาไปก็เกลี่ยเกลี่ยนิดนึง แต่ถ้าไม่เกลี่ยก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราจะเพาะก่อนแล้วค่อยมาย้ายต้นกล้าทีหลัง ความสม่ำเสมอมันจะดี ถ้าจะแบบว่าใส่กล่องเล็กๆเล็กๆสี่ร้อยห้าร้อยน่ะลงไปเป็นทีละเมล็ดหยอดสองสามเมล็ดลงไปก็ได้แต่ว่าการเพาะแบบนี้มันจะดี มันจะดีกว่า คือหนึ่งน่ะเมล็ดพันธุ์มันเสมอกัน อ่ะไอ้ต้นต้น ต้นกล้าเวลาย้ายมามันจะเสมอกันไม่ใช่เมล็ดพันธุ์ เวลามันงอกอันไหนงอกก่อนแล้วก็เอาย้ายมาอันไหนยังไม่งอกเราก็เอาไว้ประมาณนี้ แล้วเพาะแบบนี้มันมันจะง่ายแล้วก็งอกงอกเร็วด้วย ถ้าเป็นกระบอกเนี่ยบางทีมันก็ความสม่ำเสมอมันจะไม่ไม่ค่อยดีเหมือนอันนี้นะเท่าที่ทำมานะก็แล้วแต่ใครถนัดมันไม่มีใครผิดใครถูกหรอกว่าเราจะเพาะแบบไหนเพาะให้มันงอกออกมานะ พริกถ้าเพาะที่สวนนะ ขนาดไม่ใช้ฮีตเตอร์นะ จะใช้เวลาประมาณเกือบสองอาทิตย์จะเริ่มออกมานิดนึง ใช้เวลาเกือบเป็นเดือนถึงจะออกออกมาแบบเป็นถาดเต็มแล้วก็เริ่มเริ่มที่จะย้ายต้นกล้าเดี๋ยวเอาดินกบ ดินกบ ดินกบก็กบนิดนึงอ่ะไม่ต้องกบหนา ดินมากบมันอาจจะผงนิดนึงเดี๋ยวจะให้น้ำจากนั้นก็ไม่รดอีกนะจะให้น้ำไปก่อนเสร็จแล้วก็พักทิ้งไว้เสร็จแล้วก็จะเอาโดมพลาสติกคลุมแล้วก็จะไว้ในอุโมงค์ ไม่ต้องให้น้ำอีกต้องมาดูดินด้วยถ้าดินมันแห้งโอเคก็ให้น้ำไป ถ้าไม่แห้งก็ไม่ต้องให้เพราะว่าเวลาเราคุมโดมน่ะ อบไอ้น้ำของพลาสติกกับตัวนี้มันจะมีความร้อนความร้อนชื้นอยู่แล้วหยดน้ำมันก็จะไหลลงนี้ไม่มีปัญหา ไม่จำเป็นต้องต้องให้น้ำบ่อยเพราะว่า เมืองหนาวอากาศมันหนาว การที่ เรารดน้ำบ่อยๆน่ะจะทำให้เมล็ดพันธุ์มันบอดแล้วก็เน่าเสียง่าย นี่แหละ คือแบบว่าทางเมืองหนาวเขาจะไม่ค่อยเน้นให้น้ำเช้าเย็นอะไรประมาณนี้ แล้วก็เอาอะไรมาคุมให้หน้าหน้าดินมันชื้นอย่าให้มันแห้ง แล้วเมล็ดพันธุ์มันก็จะงอกดีแล้วก็อย่าให้มันแฉะไป คอยดู ถ้าสมมติเราเอาพลาสติกมาคุมเนาะเราไม่มีโดมพลาสติก เดี๋ยวจะให้ดูโดมพลาสติก ก็คอยเปิดเปิดให้มันอากาศถ่ายเท ประมาณนี้เดี๋ยวก็จะรดน้ำนิดนึงประมาณนี้ เราก็จะทิ้งไว้แล้วก็จะคุมโดมเดี๋ยวจะให้ดูโดม โดมจะเป็นแบบนี้ เวลาเรา เราครอบไปปุ๊บไอน้ำของนี้มันก็จะไหลลงแล้วมันก็จะชื้นอันนี้เขาก็เจาะเจาะรูระบายอากาศแต่ถ้ามันร้อนจัดแล้วก็แง้มแง้มลงนิดนึงแบบนี้ มันก็ระบาย อย่างนี้ต้องคอยดูต้นกล้า เดี๋ยวให้น้ำนิดนึง ให้มันชื้นๆนิดนึง โอเคเดี๋ยวก็จะปล่อยให้มันแห้งก่อนเดี๋ยวค่อยคุมโดม ดินที่รดไว้เมื่อวานเนี่ยไปใส่ถาดเพาะหมด ตอนแรกนึกว่ามันมีเหลือเยอะ ที่ไหนได้ไม่มี ก็ไม่เป็นไรอันนี้ก็ปรับตามหน้างานที่เราทำจริงๆน่ะรดน้ำทิ้งไว้ให้มันชื้นๆเหมือน เหมือนข้างล่างนี่ดีที่สุด ตอนแรกนึกว่ามีอะ คิดว่ามีเมื่อวานนี่ผิดพลาดนิดนึง เดี๋ยวประมาณสักชั่วโมงหนึ่งหรือสองชั่วโมงค่อยมาคุมโดม จากนั้นก็โอเคแล้วก็เขียนป้ายชื่อวันเดือนปีที่เราเพาะ เวลา อันไหนไม่งอกหรืองอกแล้วเราจะได้รู้ว่าเวลาเพาะไปเยอะๆมันจะหลงนะต้องเขียนป้ายไว้เป็นป้ายพลาสติกเดี๋ยวจะเอาหาป้ายพลาสติกมาแปะ แปะเสร็จแล้วก็เอาไว้ในอุโมงค์เพาะ